เวลาของแกนเหลือน้อยลงทุกทีทุกที วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาทำหน้าที่นะครับให้กับ น้องๆนะครับพี่น้องใน รั้ว HIT ของเราได้ชมฝีมือ นะครับในการตัดสินในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการแข่งขันนะครับ ถือว่าเป็นคู่
แทงออกแทงออก
กระชับมิตรเปิดสนามนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกองดับเพลิงรุ่น 14 โอ้โห พบกับทางด้านของรวม ชื่อทีมอะไรนะ
ไม่ใช่ไปแย่เขาแล้วมั้งเนี่ยแย่เขาหรือเปล่าเนี่ย
ออสตา HITT นะครับ ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้จัดการทีมครับทีมนี้ผมอยากทราบตัวผู้จัดการทีมเหลือเกิน นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่มีความพร้อมเลยครับ วันนี้ นักกีฬาอาจจะไม่พร้อมนะครับเนื่องจากอาจจะมีการสื่อสารที่ นะครับผิดพลาดนะครับ อย่างดีที่มิโตมะแกไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะ ถ้าใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาเนี่ยไม่ให้เล่นเลยนะ ไม่รู้แกชื่ออะไร นี่ครับ นี่ครับฮิราตะซังกับทางด้านนะครับ อีกหนึ่งท่านเด็กชื่ออะไรนะ ซากุไรซัง ลืมกันซะแล้วนี่ เป็นนักเตะญี่ปุ่นที่พูดไทยได้มากกว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมก็งงกับแกเหมือนกัน คนญี่ปุ่นนะ แต่พูดภาษาไทยได้ชัดเจนมาก
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
นี่ครับก็ถือว่าวันนี้ครับ
สอนกันแล้วสอนกันแล้ว
ช่วงเย็นครับเราก็จะมี นะครับ งานเลี้ยงนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับปีนี้เราบอกว่า ลุ้นของรางวัลกันสนุกเลยครับปีนี้ครับ
อะไรขาด อะไรขาด
ไม่มีข้อมูลเหมือนกันครับครับ ไม่ วงโซดานะครับถ้างั้นเราก็ซื้อเหล้าอย่างเดียวนะครับ โอเค thank you นี่ให้ข้อมูลมาแบบนี้ก็ไปแบบนั้นนะ โอ้โห พอพูดไปลืมชื่อแกอีกแล้ว
ออกมานี่ออกมานี่ เอามาเยอะๆเอามาเยอะเอาริมเส้นเลย
ฮิราตะซัง ผมจำแค่สองคนนี้พอแล้วเดี๋ยวถ้าสองคนนี้ต้องจำชื่อผมได้ด้วย นะครับ สุภชัยบุญเกิดครับ ใครวะ นี่ครับแต่ผู้เล่นในชุดนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นนักเตะที่ ช่วงวันหยุดไม่ค่อยทำโอเวอร์ไทม์นะครับจะไปเดินสายเตะบอลกันซะส่วนมากนะครับชุดนี้ นะครับออสตาเฮดไอ ขาดอาจารย์โหลไปไหนอาจารย์โหล อาโหลไปไหนไม่มาเหรอฮะเบล อาโหลไปไหนเข้ากะ โอ้ นี่พอเขายกระดับให้เป็นออสตาร์พอเป็นซุปเปอร์สตาร์ดารานี่โอ้โห
เดี๋ยวลูกออก
ตึงเขาเรียกว่าตึงนะครับ
ออกบอลออกบอลโจ
เอาจุดหนึ่งมันยัง มันใช่รุ่นนี้เหรอ
คนเดียวคนเดียวคนเดียวเปิด
ฮะ โอ้โห นี่ขนาดหนึ่งยังไม่ได้รับเชิญแล้วพี่ทำไมไม่ได้รับเชิญกันท่านน่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอกสารไม่ถึงด้วยนะ แล้ว แล้วดู อาจารย์หนึ่งนี่ก็ผ่านมาจากฝั่งสวิตอย่างเดียวเลยไปติดต่อนักกีฬาฝั่งโน้น เอสไอมอเตอร์ก็เยอะแยะแกก็ไม่ติดต่อซะด้วยเนี่ยนะ นี่ครับ ฝีเท้าไม่ถึงแต่ฝีปากเป็นรถไม่เป็นรองใครเหมือนกัน ได้ชนะของโค้ชบุญทันครับวันนี้ นี่ ที่แทรกแซงเข้ามาเป็นโค้ชไม่ใช่อะไรครับจะมาถือโอกาสว่าด่าลูกเลยครับเนี่ย ผู้รักษาประตูหยอกหยอกหยอก นี่ถือว่าเป็นมิตรหวานมาโดยทางของเจ้าลูกกี้ก็ได้เลยแต่บอลมาได้อยู่ที่ทางด้านของ
เอา 2-1 เอา 2-1
แสงชัยแล้วให้มาจังหวะนี้ยังไงโอ้โห
โอ้โห
ติดทางด้านของธรรมรัตน์ยาจันทาครับนี่ถ้าทาแป้งธนาคารนี่ขม่าชัดๆนี่ นี่ครับจะใส่แป้งธนาคารเข้าไปนี่พม่าชัดๆเลยครับนี่ ดูทรงผมแกวันนี้มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ โอ้โหยกมานี่ครับ มาใส่ขวาแล้วยังไงเฮ้ยโอ้โห นี่ครับสนามเราถูกปรับปรุงใหม่นะครับมันจะไม่ลื่นเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี้ลื่นถลายตอนนี้หัวทิ่มครับ นี่ครับ ลิเกยังเล่นอยู่ครับแต่หนังเลิกครับรอบนี้ นี่ครับกติกาในการเล่นนะครับฟุตซอลนะครับเล่นภายใน4 วินาทีนะครับลูก kick in บนเส้นเท่านั้น นะครับผู้เล่นถอยถึงระยะ5 เมตร นะครับเราก็จะมีเส้น mark อยู่แล้วนะครับ mark 5 เมตรนะครับในแต่ละฝั่ง นะครับจุดโทษนะครับ6 เมตร
เคลียร์เคลียร์
นะครับจุดโทษ6 เมตร
ไปไปหันหน้าไป
จุดที่ 2 10 เมตรนะครับนี่ครับพรชัย
โอ้โห
นี่ครับเป็นอดีตซุปเปอร์สตาร์ของ HITT อีกเช่นกัน วันนี้หันมาเล่นให้กับทางด้านของสโมสรนะครับไฟบิเกตนะครับ14นำทัพโดยทางด้านของอาจารย์โสนะครับอาจารย์โสก่อแดง นะครับตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับก่อแดงนี่ปิดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ อาจารย์โสแกใช้บริการตลอด ทางผ่านด้วยนะครับเก็บสวยทุกวัน มาครับกับว่าสุเกมครับอยู่ที่ทางของธรรมรัตน์ยาจันทา นี่ครับนักเตะยังอีกหนึ่งท่านยังไม่เดินทางมาครับออลสตาร์ให้ ITT จังหวะนี้ตัดบอลมาได้อยู่ที่ธรรมรัตน์ระวังด้วยจังหวะนี้ยังไงไหลมาให้ลูกกิ้งโอ้โห จังหวะนี้
หมุนไปเลยหมุนหน้าไปเลย
นี่ครับเล่นมาทางด้านฝั่งขวาให้ทางด้านของเจ้าโอมครับนี่ ครับพนักงานบัญชีที่หล่อที่สุดใน
หลังเข้าหลังเข้า
HITT นะครับเป็นอันดับหนึ่งของพนักงานแผนกบัญชีอันดับสองเป็นทางด้านของยิ่งยงวีระชเวกุล อันดับสองรองอันดับสอง ผู้จัดการยิ่งยง อันดับหนึ่งต้องยกให้เจ้าโอม
ไว้ละเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมา
ผู้เล่นลงไปใหม่ครับ
7 7 F7 มา F7 มาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
อีกครับบอลอยู่บนเส้นครับเล่นได้นะครับ4 วินาทีอ้าวเฮ้ยดับเพลิงเฉย เฮ้ย รวม15นี่มา
นั่นแหละ ชิบเลยนั่นแหละ
แล้วยกมาสวยลูกนี้ชิปมาแล้วต้องเคลียร์ทิ้งออกไปครับนี่ สำหรับสนามแห่งนี้ครับต้องขอบคุณทางด้านของนี่เลยครับ
เปิดเลยเปิดเลยใกล้ๆ
ระวังด้วย นะครับทีมผู้บริหารครับที่เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเนรมิตสนามใหม่ให้กับทางด้านของพี่น้อง HITT ของเราแล้วก็เลือก
ใคร เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
โอ้โห
นี่
แม่ถ้าจบด้วยสกอร์นี้แล้วเดี๋ยวว่าชุดนี้อาจารย์หนึ่งขออนุญาตชุดนี้ไปเดินสายแทนเลยนะครับ โอ้โหฟอร์มขนาดนี้ครับ มาครับติดทางด้านของผู้รักษาประตูโอ้ระวังกันด้วยระวังระวัง ระวังกันระวังกันระวังกัน ครับตีบอลจังหวะนี้ยังไงระวังกันด้วยนะครับกระชับมิตรนะครับนี่ไม่ได้เอาจริง นะครับนี่
ยก
เล่นเพื่อเชื่อมความสามัคคีในองค์กรนะครับแบบนี้ถ้าออกมาไม่ดีสนามเอาแมคโครลงเลยนะครับ ขุดทิ้งครับเพราะว่าเล่นไม่เอากันแล้ว นะครับ
เดี๋ยว
เราได้มีโอกาสได้ นะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ฉันพี่น้องนะครับเราอย่าไป
กลางอ่ะกลางอ่ะ
มุ่งเน้นถึงชัยชนะนะครับ เอาเชื่อมความสามัคคีในองค์กรของเรานะครับ
กินกินกิน
แทงมาแทงมา
เดี๋ยวถ้าหลุดไปบอกโอ้โหเฮดไอเตะกันยับเลยนี่โอ้โหก็จะบอกว่ามาเราเริ่มจะไม่รักกันซะแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นทีมผู้บริหารกับทีมพนักงานเนี่ยผมบอกใส่เต็มที่
สนามมันเหนืดสนามมันเหนืด
นะครับไม่ต้องยั้งนะครับไม่ต้องยั้งหนักเต็มโจมอะไรก็ว่าไป <laughs> ดูพี่เอ็มจะดูเครียดๆพี่เอ็มไม่ หยอกหยอกพี่หยอกหยอกก็เฉย เราผมว่าน่าจะจัดแค่แบบนะพี่เนาะ นะครับเอาผู้บริหารกับพนักงานนะครับเสื้อฟ้าก็ได้นะครับ
บ่ต้องคืนในตู้บ่ต้องคืน
<laughs> ดีไหมจ้าหนู ดีไหม ส่วนถ้าผู้หญิงนี่ไม่มีปฏิเสธแน่นอนนะครับ
แทงก่อนแทงก่อน สวยสวยแทงไปก่อน
นี่ครับถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายของพี่บรรลบแล้วนะครับเรามา
ใคร
ให้กำลังใจแก นะครับวันนี้ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของแกแล้วนับชั่วโมงได้แล้วสำหรับพี่บรรลบเกตฉันนะครับเป็นแมตช์สุดท้ายในชีวิตนะครับในรั้ว HITT
หมดแล้ว
นะครับส่วนด้านนอกนะครับอาจจะเดินสายต่อนะครับนี่ พี่บรรลบเกตฉันครับถือว่าเป็นปูชนียบุคคล นะครับ35 ปี
เดิน
8 เดือนครับโอ้โห
เดินไอ้ตัวเดินอย่าพวดอย่าพวด
หลายๆคนอาจจะยังไม่เกิดครับ นี่ครับนี่
เดินขึ้นมาไอ้โต้เดินขึ้นมา
ฮะ ที่สัญญากับตุ๊กจะเอาไปร้องเพลงซะแล้ว ไปเป็นนักร้องขอข้าวแล้ว
เดินไปเลยเดินไปเลยเจ้าตัวสาย
นี่ ครับ วันนี้ทีแรกบอกว่าจะให้เป่าแค่ครึ่งเดียวแล้วจะลงมาเล่นด้วยที่ไหนได้ตอนนี้รับจบครับพี่ลบบอก นะครับนี่ มาดูจังหวะนี้ครับแล้วยังไง ต้องการประตูครับจันโอดูเวลาด้วยนะครับไม่ใช่ฟังผมเพลินแล้วก็ไม่เบอร์พลิกเวลา
มาเปลี่ยน
นะครับนี่เล่นเยอะๆด้วยนะครับ
ลง เปลี่ยนกัน
นะครับไม่ใช่เพลินเลยไม่ใช่เพลินเลยนะครับเล่นครึ่งแรกครึ่งหลังด้วยตอนนี้ 2-0 แล้วรีบไปรีบไป ครึ่งหลังไม่ว่ากันมาดูลองเลยจังหวะนี้ยกมายังได้อยู่ระวังกันด้วยน้องโอเคทางขวาเล่นออกไปแล้วซ้ายทางขวา นี่ครับเมื่อเช้านี้ก็มาช่วยทำสนามนะครับทางด้านของเจ็บคอ
เจ็บคอแล้ว ไปดูซ้ายดูซ้าย
นี่ครับถือว่าเป็นสนามมาตรฐานนะครับ นี่ครับขนาดมาตรฐานเลยครับ
แทงไปเออ
ถ้าเป็นนานาชาติก็ 25 42 อันนี้ของเรา
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเยี่ยม
ประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ18คูณ30 38นะครับถ้าจะทำ36ก็จะกลัวว่าสนามมันจะเหลือนะครับเดี๋ยวจะใช้ไม่คุ้มนี่ก็จัดเต็มเลย18คูณ
ใครอีกใครอีก
36นะครับถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับ แต่ถ้านานาชาตินี่ก็ต้อง25กว้าง 25 ยาว 42นะครับเดี๋ยวปีหน้าขยายใหม่จ้าหนู
แทงโล่งๆเดี๋ยวโล่งๆเออ สวย
ปีหน้าขยายใหม่ไปฝั่งนู้นไม่ได้ผมว่าเอาหลังคาออกจะง่ายกว่าฝั่งนู้นนะครับขยับมานี่อีกสักช่องหนึ่งนี่ผมว่าน่าจะพอดี
ไปไปเลยไปเลยไป
นะครับก็ ขอบ
นี่ลองนี่ตัวหลังนี่ตัวหลังนี่
ฝากทางด้านของทีมผู้บริหารด้วยนะครับวันนี้ก็เดินทางมาดูกันเยอะแยะมากมายฝากทางด้านประธานชายด้วยแล้วกันนะครับก็เสนอต่อไปนะครับ หลังคานี่เอาออกเลยนะครับปีหน้าขยายอีกประมาณ 5 เมตร
หน้าไปเลยหน้าไปเลย
นะครับถือว่าจะพอดีนะครับเราทำให้รู้จักแล้วก็ขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปรอดปากออสตาร์ซูเปอร์สตาร์อะไรไม่ได้นะโอ้โห นี่
นี่ตามมานี่เลย
นะ มาในจังหวะนี้ครับยังไงให้ไปหมุนกลับไปไม่ได้อยู่ที่ของนี่ครับ
แทงมาง่ายง่ายง่ายเอาไปยิงไป โอ้โห
นี่ว่าที่กองระเพลิงรุ่นที่16 นี่ 15
หลังหลัง
ดูดูดู
อย่าเพิ่งเลยเอาไป16 แล้วกัน
ตัวเดียว
นี่ครับมาในจังหวะนี้ครับยังได้อยู่ที่ทางด้านของลูกกิ้งไปที่ทางด้านของเจ้าเบ
ไหลแล้ว
ลยังไงให้มาที่ลูกกิ้งอีกทีระวังกันด้วยตอนนี้โอเค โอ้
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
หายไปดอกครับนะ เตะให้รู้จักบอกเตะมาให้รู้จัก
วิ่งเนี่ยนะ
นี่ยังดีเจอชุดนี้ถ้าเจอไอ้คนกำลังพูดอยู่นี่ผมจะหวดให้ยับ
โตเด้อหันหน้าใส่
นี่ออกลูกนักเลงซะด้วยขู่เฉยๆไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก หยอกๆกันไปครับนะดูจังหวะฟรีคิกในจังหวะนี้ครับยังไงจะมีสูตรหรือไม่ จะเบลไหลให้มาแล้วยังไงเฮ้ยโอ้โหลูกนี้เคลียร์เพื่อไป
เคลียร์
โอ้โหครับเข้าสู่ช่วง2 2 2 นาที แหม สุดท้ายครับในครึ่งเวลาแรกมาจากทางขวาในจังหวะนี้ยังไง
ไปแต่ได้ หรือว่าแต่19ก็ได้
จะหนึ่งจบครึ่งนี่มอบก่อนเลยไหมจะหนึ่ง
เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะ
เรื่องมอบจบ
เอาคนเดียวคนเดียวฟังคนเดียว
เดี๋ยวคนจะหนีก่อนนะ ผมว่าเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนไหม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยโจ
ครึ่งหนึ่ง ไม่ก็ครึ่งหนึ่งไงครึ่งหนึ่งก่อน จบครึ่งแรกแล้วก็มอบพอดีแขกมาเยอะแยะ นะครับ
เฮ้ยอาจารย์
เหมือนถ้าแถวบ้านบอกเผาหลอกก่อนเผาจริงก็ไว้ทีหลัง
เจตนา
แฮนด์บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอล
มอบครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งแรกมอบกระเช้าครึ่งหลังมอบลูกทุย ท่านโอ๋ มาแล้วดูจังหวะนี้
แทงแทง
อยู่ที่ทางด้านของนี่ครับ
นั่นแหละ
ออกไปทางซ้ายครับให้จับโอมยังไงเดี๋ยวตัดบอลมาได้อยู่ที่ทาง
โอ้โห
เอ้ยไม่ F8
อนุชา โอ้โหวันนี้กองระเพลิงแม่มาฟอร์มดีเหลือเกินครับนี่ โอ้โหอย่าโชว์ฟอร์มเยอะนะครับเอาไว้เล่นด้วยเอาไว้แข่งจริงด้วยนะครับนี่
F7 F7 แต่เบอร์หนึ่ง ไม่ไอออกไปช่วยลงเล่นนะ
โอ้โหครับนี่ครับเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ อดดีใจนะครับแทนผู้บริหารไม่ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าผู้บริหารเห็นแล้วบอกว่า มันคุ้มค่ากับการที่นะครับได้ลงทุนไปนะครับเห็นพนักงานให้ความสนใจนี่ต้องขอบคุณนะครับทีมงานฝ่ายบริหารทุกท่านด้วย
เดี๋ยวลงย้าย 13 25
นะครับส่วนช่วงเย็นนะครับ กิจกรรมช่วงเย็นก็อย่าลืมนะครับต้องบอกไปเลย
แทงมาแทงแล้วดิแทงแล้วไปไปไป
ฝากไว้ด้วยนะครับพวกที่เมาแล้วนะครับ คิดว่าตัวเองเมาแล้วไม่ไหวให้นอนที่บริษัทเลยนะครับหรือให้คนมารับนะครับอย่าขับรถกลับเองนะครับถือว่ามันอันตราย
นี่ไง
นะครับ ให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ประตูเล่นประตูเล่น
เอาสนุกอย่างเดียวไม่ได้ มาโอ้โห โอ้โหมาได้ในจังหวะนี้แม่ตามมาเป็น1-2
เอา
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เอาละคนแล้วคนแล้วคนแล้วเข้าไปเข้าไป ไปเคลียร์ไปเคลียร์เร็ว
เอาแล้วออสตา HITT ทำไมไม่มีเวนิสาเจริญอ่ะ เฮ้ยไม่ได้นะ
จ้าไป F7 จ้าไป จ้าไปจ้าไป
นี่ขาดน้องเพลินผมไม่ได้นะเนี่ยแกออสตา HI เลยนะ มาครับกลับมาสู่เกมครับช่วงท้ายเกม
F7 เล่นอะไร
นี่ครับถือว่าเรามีสนามมาตรฐานครับ
โอ้ย F7 เลยวะ
นี่ครับถือว่าเป็นสนามมาตรฐาน นะครับนี่ สำหรับสนามนี่ก็ต้องบอกเลยว่า นะครับมาตรฐานของสนามก็คือ
ได้บอลนอนแล้ว
F7
นะครับไม่ต่ำกว่าแล้วก็ไม่เกินนะครับไม่เกินแล้วก็ไม่ต่ำกว่านี่ครับ
หนึ่งสองใส่เลย
เปิด
ถือว่าอยู่ในมาตรฐานครับ
ขึ้น สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแกเอาแกมา
ไม่ต่ำกว่า 16 18 เมตรนะครับไม่เกิน 25 นะครับความกว้าง นี่ครับถือว่าเป็นนัดสุดท้าย นะครับมา แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ